ผมชื่อเด็กชายอาชวิเบต้า
เราจะเราจะมา
เราจะทำน้ำมะนาวโซดาครับกันครับ
ก่อนอื่นก่อนอื่น
อะไร
ก่อนอื่น
ก่อนอื่น
เราต้อง
นี่ครับ
เออเราต้องเราไปไหนมาเรา
เราไปเก็บอันน้ำอัญชันมาครับ
กับกับอะไร
มะนาวครับ
หยิบมะนาวให้ดูสิ นี่ครับอ่าจากนั้นเราจะบีบมะนาว จากนั้นเราจะบีบมะนาวด้วย อ่าจากนั้น จากนั้น
บีบ
เออบีบมะนาวด้วยเครื่องมือคั้นมะนาว
ครับ
อ่าอ้าวนำมะนาวใส่ลงไป
เท
อ่า
เบต้าว่าเบต้าจะเอาลูกนี้
โอเคอ่าใส่ลงไป อ่าแล้วบีบให้ลงนะโอเค ระวังระวังเออให้ลงบีบบีบบีบลงไปโอเค น้ำไหลยัง บีบแรงบีบแรงบีบแรง นะน้ำลงยังครับ
มีมด
อ้าวเหรอ
มดจะกินไหมเนี่ย
อืม
ต่อไปเทน้ำมันใส่ลงไปในน้ำมะนาว เยอะไหม
เออใส่ไปพอประมาณ
โอ้ได้
เทไปเทลงไปให้มันเป็นสีอะไรมันเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
แดง
เออเปลี่ยนเป็นสี สีอะไรคะนี่สี
แดง
เออเปลี่ยนเป็นสีแดงทำไมถึงเปลี่ยนเป็นสีแดงรู้ไหม
รู้
เพราะว่าน้ำอัญชันกับน้ำมะนาวมันทำปฏิกิริยากัน
อืม
เออ
แล้วอีกช้อนหนึ่งนะ
เออเอาเอาเทอีกหน่อยเอาเทอีกหน่อย อ่าสังเกตซิเบต้าสังเกตมันเปลี่ยนแปลงไหมครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะโอเคนะน้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
ใช่
จ๋า
ถ้าถึงนี่มันจะหมดขวดเลย
เหรออ่า อ่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะมันเกิดอะไรเกิดอะไรปฏิกิริยาเคมี
ใช่แล้วใช่
เมื่อเพราะมันเกิดมันเกิดอะไรคะมันเกิดอะไรถึงได้เปลี่ยนแปลง
กีฬาอย่างนี้
ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาเคมี อ่าไหนพูดสิปฏิกิริยาเคมี
ปฏิ
กิริยา
กิริยา
เคมี
เคมี
เอออ่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงเค
ทางเคมี
เค เคมี
เออเคมีจำได้นะโอเค
ขั้นตอนต่อไปเทเท น้ำหวานลงไปในช้อน เออ เอาอีก
กี่ช้อนดี กี่ช้อนดี
สาม อ๋อ
เออน่าจะหวานแล้วแหละลองทดลองก่อน
ใช่
ทดลองก่อนว่ามันหวานไหม
ใช่
โอเคทดลองก่อนนะเอาเอาเอาคนคน คน อ่า
นะ
อันอันดับอะไร
อันดับต่อไปเทน้ำโซดา
ลงไปกี่ช้อน กี่ช้อน
สี่
อ้าวหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทไป
ได้
เออเทไปเลย
สอง
สองอ่าอีกสี่ช้อนสี่ช้อน ไม่เป็นไร
สาม
อีกให้เต็มให้เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
สาม
โอเคอ่ะอีกช้อนหนึ่ง
สี่ได้ สี
โอเค
่
เรียบร้อยแล้วคนอ้าวคนให้ทั่ว
คน
คนให้ทั่วครับ คนให้ทั่ว
ฝา
คนให้ทั่ว
เฮ้ย
พูดด้วยสิเสร็จแล้วคนให้ทั่วครับ
เสร็จแล้วคนนี้ด้วย
อ่า
เฮ้ยบอกกี้มันฟอแฟบเลย
เออแล้วชิมเอาชิมเป็นไงรสชาติเป็นไงอู้มันอร่อยมากเลยครับ
นะ อุ้ย เม็ด
เอาชิมเป็นไงรสชาติ รสชาติบอกสิ
เม็ด
ฮะไม่เป็นไรชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวค่อยตักออกอ่ะชิมชิม
ไม่ใช่นั่น
ฮะ
นี่
อ้าวออกแล้วอ้าวชิม
นี่อีก นี่อีก